ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ อี พี นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับ เพราะหลายๆคนถามผมว่าอินดีมคืออะไร วันนี้ฮะเชิญสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาครูไก่สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะแต่ตอนนี้มาทำอินดีมเต็มตัว
ค่ะเต็มตัวเลยค่ะ
อ่าครูไก่ครับ เหตุผลใดครูไก่ถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ครับ
กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะมัน fever มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะที่ไม่ทำออนไลน์จะค่อยๆค่ะล่มสลายช่วงนี้ก็ดีค่ะโควิดมีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะแล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้วเราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
แล้วก่อนที่จะมาทำอินดีมก่อนทำธุรกิจออนไลน์ครูไก่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อดีตเลยนะคะเป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะตอนห้าขวบไฟไหม้บ้านนะคะมีพี่น้องด้วยกันก็ห้าคนไม่มีบ้านจะอยู่เสื้อผ้าก็มือสองคุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะมันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เลยเลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพได้ไหมอายุสิบห้าปีค่ะมาทำงานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาททำงานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะจนจบป.ตรีค่ะแล้วก็มาได้ทำงานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะ
อืม
เราน่าจะรวยได้นะแต่ทำมาสิบหกปีค่ะก็ยังห่างไกลค่ะกับคำว่ารวยเลยมองว่าจะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเลิกงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เข้ามานะคะศึกษาในบริษัทอินดีมตรงนี้แหละนะคะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่ามันคือสิ่งที่เราตามหาก็ทำหนึ่งปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากๆเลยค่ะสิบล้านบาท
กี่บาทนะครับ
สิบล้านบาท
สิบล้านบาทนะฮะขีดเส้นใต้ครั้งนะครับอินดีมแพลตฟอร์มคนไทย
ค่ะ
ครูไก่สร้างรายได้
สิบล้านบาทค่ะ
ครับ
อินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทำงานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายเชื่อว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไป
สมาชิกบางคนของเราได้ไปสี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะ
สี่สิบล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุรกิจอะไรที่ขนลุกค่ะ
คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าตอนแรกผมไม่เชื่อนะ
ค่ะ
หลังๆอ๋อธุรกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจำกัดจริงๆ
ในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย เจ็ดพัน คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของกายเองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะ
คำว่ารวยในมุมมองของครูไก่นี่คือ
คำว่ารวย